เฟี้ยวอ่ะเราสามารถบินแบบนี้ได้นะครับ นะเป็นจอมยุทธก็ต้อง มีวิชาตัวเบานะผมเฮ้ยย่อเฮ้ย ย่อ เป็นไง เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะ ฮึบ เฮ้ยย่อเฮ้ยเจ้าหู เราไม่มีอะไรมาขวางกั้นเราได้ครับทุกคน เพราะว่าเราคือจอมยุทธยังไงล่ะ และนี่ก็คือระบบการแต่งตัวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชุดเริ่มต้นของเรานะแต่ตอนนี้ผมทำภารกิจแล้วก็ได้ชุดนี้มานะครับเป็นชุดนี้ฮะ โหเป็นไงโอ้โหบอกเลยว่า หน้าตาดีแล้วก็กล้ามก็แน่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูชุดต่างๆกันแล้วกันนะว่ามีชุดอะไรที่น่าสนใจบ้างจะไล่กันไปทีละชุดเลยก็แล้วกันนะครับว่ามีชุดอะไรบ้างนะเราดูกันนะครับ โอ้โห แค่ผมสีขาวนี่ก็หล่อแล้วนะ แล้วก็โอ้ยผมชอบชุดนี้นะ แล้วแต่ชุดเราก็สามารถถ้ามีเครื่องหมาย ย้อมสีนะครับก็สามารถย้อมสีได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูระบบนี้กัน เฮ้ยผมชอบชุดนี้ว่ะโอ้โหทุกคน กล้ามแน่นๆดูไปดูกันต่อนะครับ แล้วก็อันนี้ เฮ้ยอันนี้ผมสามารถซื้อได้เลยนะเพราะว่าเขาจะแจกหยกที่แจกในเกมนะครับก็สามารถซื้อชุดแบบนี้ได้เดี๋ยวผมกดซื้อให้ดูแล้วกันนะครับนี่กดเลย ปั๊บ นะเป็นไง ก็จะได้ชุดเท่ๆแบบนี้มานะครับ เป็นไง ธรรมดาที่ไหนเท่ยันทรงผมครับทุกคน โอเคครับไปกันต่อนะครับไปดูชุดกันต่อดีกว่านะ เมื่อกี้เราถึงชุดไหนแล้วนะครับ เอ้ยชุดนี้ก็เท่อะทุกคน ไปยาวๆเลยกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บางชุดนี่คือต้องทำภารกิจนะครับถึงจะได้นะ ไม่สามารถใช้เงินซื้อได้นะครับผม อ๋อเป็นไงแค่ทำภารกิจก็สามารถได้ชุดเท่ๆแบบนี้แล้วนะครับ เป็นไง ไม่ธรรมดาชุดนี้เท่ว่ะ ไปต่อครับทุกคน หุย ชุดนี้โคตรเท่อะเดี๋ยวผมทำภารกิจเยอะๆทำ quest เยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อชุดนี้โอ้โหโดนเลยชุดนี้โดนเลยโดนใจผมเลยครับ โอ้โห นี่แบบ เบียวจอมยุทธแบบ 100% เดี๋ยวเราจะมาดูหมวดในชุดซื้อกันนะครับว่าจะมีชุดแบบไหนบ้างนะชุดซื้อคุณต้องเติมหยกนะครับผมเป็นเติมหยกที่แบบ เฉพาะนะครับจะสามารถซื้อชุดพวกนี้ได้นะทุกคนฮะ ดูชุดที่ใช้หยกซื้อสิครับ นะเราสามารถย้อมสีได้ด้วยนะ ดูเรามาดูกันครับระบบย้อมสีของชุดนะฮะ โอ้โห ดูคนดูทุกคนดูทุกคนดู อ๋อน่า รับซื้อชุดได้แล้วก็สามารถมาย้อมสีสุดเท่ได้ด้วยนะตัวเอง เฮ้ย นี่มัน กัปตันในตำนานนี่นาชุดเนี้ย โอ้โห เฮ้ย นี่มัน ชุดคนรวย <laughs> ทุกคนนี่โอ้โหทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นจอมยุทธนะครับแต่ก็ยังมีชุดสมัยใหม่ให้เราได้ใส่อยู่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ต่อมาโอ้โห เห็นแล้วน้ำลายย้อยเลยฮะอยากได้ <laughs> อยากได้แล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นชุดฮ่องเต้นะฮ่องเต้ อันนี้คือได้รับจากการแต่งงานนะต้อง แต่งงานก่อนนะฮะถึงสามารถใส่ชุดนี้ได้นะครับผม โอ้โหชุดนี้แบบจอมมารอ่ะเนาะโอ้โหหล่อเท่มากเลยครับ แล้วนี่ล่ะ โอ้โหชุดพี่แต่ละชุดนี่คือจะเท่ไปไหนครับเนี่ย โอ้ my god เอ้ยสักชุดดีบ้า <laughs> นะครับผมถ้าอยากได้ชุดที่เท่แบบนี้นะครับก็สามารถเติมแล้วก็ซื้อได้เลยนะทุกคนนะเอาเลยสิครับ แล้วผมพาไปดูชุดที่อลังการที่สุดนะฮะในเกมนี้นะทุกคนดู ว้าว ผมบอกเลยนะฮะ ใส่ชุดนี้เดินในเมือง ถ้าไม่เรียกว่าสุราตาน ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้วนะครับผม บอกเลยว่าชุดนี้แบบ รีบระยับแสบตา โอ้ my god โอ้โห สวยเนาะ ระบบแฟชั่นของเกมนี้นะทุกคนไม่ธรรมดาจริงๆเพราะเขาออกแบบ ชุดแบบพิถีพิถันมากนะครับผมใครอยากเบียวจอมยุทธต่อสู้เก่งๆแล้วก็หน้าตาดีนะฮะอย่าลืมมาดาวน์โหลดกันนะครับผมกับเกม Sword of Justice นะฮะที่ Google Play Store แล้วก็ App Store ได้เลยหรือถ้าเล่นในคอมก็โหลดได้ที่ หน้าเว็บได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนนะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ